ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูความสามารถของหิน enchant ขั้นต้นกันนะครับ ซึ่งอาจจะมีผู้เล่นใหม่หลายคนที่ยังไม่รู้ในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ผู้เล่นเก่าบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้เช่นกัน ผมก็เลยทำคลิปนี้มาให้นะครับ ส่วนถ้าใครรู้แล้วก็สามารถดูได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้บอกแค่เขาเรียกอะไรอะความสามารถนะ ผมจะมาบอกว่ามันเหมาะกับเบ็ดอันไหนด้วยพูดว่าเหมาะกับเบ็ดอันไหนก็ไม่ถูกเหมาะกับเบ็ดประเภทไหนดีกว่านะเอาเป็นว่าก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปกันเยอะๆด้วยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของหิน enchant นะท่านผู้ชม ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาบอกแค่ขั้น1นะ เพราะว่าถ้าบอกขั้น 2 ด้วยเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะ ถ้ารวมกับขั้น 1 แล้วอ่ะเอาเป็นว่าบอกแยกกับขั้น 2 เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกเป็นขั้น 2 อีกที ส่วนวิธีการหาหิน enchant หลักๆ เลยเนี่ยจะมีอยู่แบบว่า แต่ผมเนี่ยจะขอมาบอกแค่ 2 วิธีหลักๆ นะ นั่นก็คือ 1 เลยเนี่ยก็เราจะได้จากการตกปลาทั่วไปเลยนะท่านผู้ชม มันก็จะมีโอกาสสุ่มได้หิน enchant มาด้วยนะ ส่วนวิธีที่ 2 เนี่ย อันนี้แบบว่าง่ายมากๆเลยนะท่านผู้ชมก็คือการไปซื้อเลยนะ ซึ่งสถานที่ที่จะไปซื้อเนี่ยมันอยู่ที่เกาะ Sunstone Island นะท่านผู้ชมถ้าใครไม่รู้ว่าซื้อตรงไหนก็ขับเรือตามผมมาได้เลยนะ ก็พอมาถึงตรงกลางเกาะมันจะมีบันไดให้ปีนขึ้นไปนะท่านผู้ชมก็ปีนขึ้นไปเลย หลังจากปีนขึ้นมาข้างบนแล้วเนี่ยก็ให้เดินตามผมมาได้เลยนะ มันจะอยู่ตรงกระท่อมพ่อมดเลยนะท่านผู้ชม ก็ให้เราทำการเดินเข้าไปคุยกับพ่อมดเลยนะ มันก็จะเป็นบทสนทนาแล้วก็รอรอรอไปเรื่อยๆนะ ให้เราเนี่ยกดหัวข้อที่1นะท่านผู้ชม แล้วก็กดไปที่ power นะ มันก็จะมีแบบว่าราคาหินขึ้นมาให้เรานะท่านผู้ชม ซึ่งราคาตกต่อก้อนเนี่ยจะอยู่ที่ 11,000 บาทนะ ก็ซื้อมาไว้เยอะๆเลยก็ได้นะท่านผู้ชม ส่วนสถานที่ที่เราจะไป enchant นะท่านผู้ชมมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนะ เป็นเกาะที่อยู่ติดกับเกาะ Sunstone เลยนะท่านผู้ชม สังเกตง่ายๆมันจะมีอัศวินแบบว่าถือดาบอยู่ข้างบนนะ เป็นรูปปั้นใหญ่ๆเลย หลังจากนั้นเนี่ยให้เราขับเข้าไปที่เกาะเลยนะท่านผู้ชม มันก็จะมีทางเข้าอยู่นะก็ให้เราวิ่งเข้าไปด้านในสุดเลยนะ มันจะมีลิฟต์อยู่ แต่ว่าเรายังลงไม่ได้ เราต้องมาคุยกับ NPC ตัวนี้นะท่านผู้ชม ก็ให้กดหัวข้อแรกไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม จนเราแบบว่าดิวราคากับมันเสร็จนะ ซึ่งราคาที่ต้องลงไปเนี่ยก็คือ 400 บาทนะท่านผู้ชม ถือว่าถูกมาก แล้วเราก็มากดตรงนี้นะ มันก็จะพาเรา teleport ลงไปข้างล่างเลย แล้วเราจะสังเกตได้ว่าตรงปลายทางนะท่านผู้ชมมันจะมีแท่น enchant อยู่นะ ก็ให้เราเนี่ยวิ่งเข้าไปยืนตรงกลางเลยนะ แล้วก็ถือหิน enchant ไว้ในมือนะท่านผู้ชมอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมขอเลือกเบ็ดมาเป็นตัวอย่างก่อนนะ อันนี้เพิ่งได้เบ็ดใหม่มาแป๊บนึงนะ มันอยู่ไหนวะเนี่ย โอเคนี่ไงท่านผู้ชมเจอแล้ว เดี๋ยวเอาเบ็ดนี้เป็นตัวอย่างนะผม enchant ให้ดูทีละอันเลยว่าแต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะ มาอันแรกเลยท่านผู้ชม แล้วระหว่าง enchant เราต้องถือหินไว้ด้วยนะท่านผู้ชม อันแรกได้เป็น long นะท่านผู้ชม หรือแปลไทยเนี่ยมันแปลว่ายาวนะแล้วระหว่างทำเนี่ยเราต้องใส่เบ็ดอันนั้นๆที่เราจะ enchant ไว้ด้วยนะท่านผู้ชม โอเคกลับมาเข้าเรื่องดีกว่า ไอ้เจ้า long เนี่ยความสามารถของมันก็คือ มันทำให้สายเบ็ดของเราเนี่ยยาวขึ้นนะท่านผู้ชม แล้วก็บวกresistance อีก 20% นะ แล้วก็ progress speed อีก 5% ก็ถ้าใครสุ่มได้นี้นะครับผมแนะนำว่าให้เปลี่ยนดีกว่านะ เพราะว่า ไอการที่สายเบ็ดยาวเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ ก็แค่แบบว่าให้เราตกปลาจากที่สูงๆได้แค่นั้นเอง ต่อมา Ghastly นะท่านผู้ชม อันนี้ความสามารถของมันก็คือจะทำให้ปลาของเราที่ตกมาเนี่ย จะติดสถานะ translucent นะท่านผู้ชม แล้วก็มีโอกาส 10%ที่จะจับปลาซ้ำตัวเดิมนะ อันนี้ผมแนะนำแค่ว่าสำหรับใครที่จะตกหิน enchant เบ็ดใหม่นะก็เอาไอ้เจ้า enchant ตัวนี้ไปตกปลาได้นะท่านผู้ชม อันต่อมา Flatline นะท่านผู้ชม ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยมีโอกาส 1 ใน 5 หรือ 20%นะที่จะทำให้ได้รับ 90% Progress Speed นะท่านผู้ชม แล้วก็มีโอกาส 4 ใน 5 นะ ที่แบบว่าจะได้เขาเรียกอะไร Progress Speed เพิ่มอีก 10%ซึ่งอันนี้ผมมองว่าใช้งานยากอยู่นะ เพราะว่าผมลองเอามาตกแล้วเนี่ยมันไม่ติดสักอันเลยนะ ก็ถ้าได้มาแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันอื่นดีกว่านะท่านผู้ชม ต่อมา Aquatic นะท่านผู้ชม ความสามารถของมันเนี่ยก็คือจะฟันปลาเหมือนเบ็ด trident เลยนะ แล้วก็มีโอกาส 8%ที่ปลาเนี่ยจะติดสถานะ Aquatic ซึ่งเพิ่มมูลค่าให้ 12 เท่าเลยนะ ผมมองว่าถ้าใครอยากบอกว่ามีเอฟเฟกต์แทงปลาติดเบ็ดก็ใช้อันนี้ได้นะท่านผู้ชม ส่วนอย่าไปหวังอะไรกับเขาเรียกอะไร Mutation Aquatic เลย เพราะว่ามัน 8%ติดยากจะตาย ต่อมา Swift นะท่านผู้ชม อันนี้จะบวก Loot Speed เพิ่มไป 30%นะ แล้วก็เพิ่ม Progress Speed อีก 5%อันนี้แบบว่าสำหรับแบบว่าถ้าหิน enchant จะหมดแล้วสุ่มได้อันนี้ก็เอามาใช้ก่อนได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้ามีหิน enchant เหลือก็ไม่ต้องนะ รีทิ้งเลยดีกว่า อันนี้มันเกลือ ต่อมานะทุกคน Chronos อันนี้เหมาะกับเบ็ดที่เขาเรียกอะไรล่ะ มีค่า resilience ต่ำนะท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้าอันเนี้ยความสามารถของมันก็คือทุกๆ 5 วินะจะมีโอกาส 50%ที่จะแช่แข็งปลานะท่านผู้ชมแบบว่า stun ปลาให้มันยืนนิ่งๆเลยอะไม่ใช่ยืนนิ่งๆดิท่านผู้ชมเขาเรียกอะไรว่ายนิ่งๆ ต่อมา Storming นะท่านผู้ชม ความสามารถของมันเนี่ยจะเพิ่มโชค 95%เพิ่มความเร็วในการตกอีก 45%แล้วก็เพิ่มโอกาส 50%ที่จะติดปลาเขาเรียกอะไรอะปลาแบบว่าติดสายฟ้านะท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็เฉพาะแค่วันที่ฝนตกนะ ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยเบ็ดนี้ก็จะเป็นเหมือนว่าไม่ติด enchant อะไรเลยนะ อันนี้ผมมองว่าไม่เหมาะกับเบ็ดอันไหนเลย ได้มารีทิ้งดีกว่า ต่อมา Abyssal นะท่านผู้ชม ความสามารถของมันเนี่ยก็คือมีโอกาส 10%นะที่จะจับปลาได้ปลา Abyssal นะ มูลค่าขายก็จะเพิ่มเป็น 3.5 เท่า แล้วก็มีโอกาส 80%ที่จะเพิ่มน้ำหนักปลาขึ้นมาอีก 30%นะ แต่ว่ามันก็มีโอกาส 20%ที่จะลดน้ำหนักปลาลง 40%นะ อันนี้ผมว่าได้มาก็ถ้าไม่ได้ใช้ตก Abyssal ก็เอาไปรีทิ้งดีกว่านะท่านผู้ชม ไม่เหมาะกับเบ็ดอันไหนเลย ต่อมา Instinct นะท่านผู้ชม ความสามารถของมันเนี่ยก็คือเพิ่ม XP 1.5 เท่าจากการตกปลาทั้งหมดนะ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการตกปลา 20%มีโอกาส 30%ที่จะจับปลาเขาเรียกอะไรอะติด Mutation Proliferate นะท่านผู้ชมก็คือจะเพิ่มเขาเรียกอะไรอะเงินที่ได้จากปลาเนี่ย2เท่าแค่นั้น อันนี้ก็เหมาะกับการเป็นตัวเลือกของคนที่จะฟาร์มเวลได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม ถ้าใครจะใช้ฟาร์มเวลเนี่ยก็เอาไปติดที่ No Light Rod หรือว่า Rod of the Depth ก็ได้นะท่านผู้ชม ต่อมาก็คือ Sea King นะ ความสามารถของมันเนี่ยจะทำให้ปลาที่เราตกขึ้นมาได้นะ น้ำหนักเพิ่มขึ้น 35%นะท่านผู้ชม อันนี้ก็สำหรับใครที่อยากตกปลาตัวใหญ่ๆก็ใช้อันนี้ได้นะ ติดเบ็ดไหนก็ได้ที่จะเอาไปตกปลา อันต่อมานะครับก็คือ Lucky นะ อันนี้ผมขอเรียกว่าสายสมดุลแล้วกันละกัน ความสามารถของมันเนี่ยก็คือได้ luck เพิ่มขึ้น 20%แล้วก็ loot speed อีก 15%แล้วก็มีโอกาส 40%ที่ปลาตัวนั้นจะเป็นแบบว่ากลายพันธุ์ด้วยนะ อันนี้ก็เหมาะกับเบ็ดที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความเร็วในการล่อเหยื่อประมาณแบบว่า 80%ขึ้นไปอยู่แล้วอ่ะ ก็ใส่เป็น Lucky ได้นะ ตัวอย่างเช่นก็เบ็ดกุญแจหรือเบ็ด Seraphim อะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้นะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆ ต่อมาก็คือ Unbreakable นะท่านผู้ชม ความสามารถของมันเนี่ยจะเพิ่ม max กิโลที่ตกได้อีก 10,000นะ แล้วก็เพิ่ม control อีก 0.1 อ่ะ อันนี้ก็เหมาะกับเบ็ดที่มีค่า control ต่ำๆ หรือเบ็ดที่เขาเรียกอะไรอ่ะ มีน้ำหนักกิโลตกปลาที่ต่ำ ก็ตัวอย่างเช่น Try Hard Rod ที่มีค่า control ต่ำอย่างเงี้ยก็ใช้อันนี้ได้นะท่านผู้ชม อันต่อมาก็คือโมเมนตัมนะ ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยก็คือทุกครั้งที่เราจับปลาแบบ perfect ได้นะท่านผู้ชม การจับปลาแบบ perfect ก็คือแบบว่าเลี้ยงมันไม่ให้หลุดหลอดควบคุมนะ มันจะ stack เขาเรียกอะไรอ่ะ progress speed loot speed แล้วก็ resilience ทีละ 2%สูงสุดเนี่ย 30%เลยนะ แต่ถ้าเกิดมีรอบใดรอบหนึ่งที่เราจับหลุดเขาเรียกอะไรอ่ะ หลุดแต่ว่า perfect เมื่อไหร่เนี่ย มันจะลด stack ที่เราสะสมมานะ ทีละ 4%นะท่านผู้ชม อันนี้ก็เหมาะกับเขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่เล่นสายตกปลาแบบ perfect นะท่านผู้ชม ต่อมา Clever นะท่านผู้ชม ความสามารถเนี่ยก็คือจะคูณ 2.25 XP จากปลาทุกตัวที่เราตกขึ้นมาได้นะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับแบบว่าใครที่อยากฟาร์มเวลก็ enchant อันนี้ไปได้นะท่านผู้ชม เบ็ดที่เหมาะเลยเนี่ยก็จะมีเบ็ดกุญแจกับ Rod of the Depth เลยนะ เพราะว่า 2 เบ็ดนี้มันตกปลาเร็วดี ต่อมาก็คือ Quality นะ อันนี้ก็เป็นสายสมดุลอีกอันหนึ่งนะท่านผู้ชม ความสามารถเนี่ยจะเพิ่ม luck 15% Resilience 5% Loot Speed อีก 15 แล้วก็ Progress Speed 5%ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ก็เหมาะกับเบ็ดหลาย ๆ อันเลยนะท่านผู้ชม อย่างเช่นเบ็ดกุญแจ หรือเบ็ดเมกาโลดอนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใส่ได้เลยนะ หรือจะเป็นเบ็ด Seraphim ก็ใส่ได้เหมือนกันนะ ต่อมาก็คือ Mutated นะท่านผู้ชม ความสามารถเนี่ยก็คือจะทำให้ปลาที่เราตกมาได้เนี่ยมีโอกาส 90%ที่จะกลายพันธุ์นะ คือถ้าใครได้อันนี้มาก็รีรีทิ้งไปเลยนะท่านผู้ชมมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อมาก็คือ Blessed นะท่านผู้ชม ความสามารถของมันเนี่ยจะเพิ่มโอกาสได้ปลา shiny กับ Sparkling เนี่ย 5%แล้วก็ loot speed อีก 5% Progress Speed อีก 5%นะ อันนี้ก็รีรีทิ้งไปเลย หรือว่าถ้าใครอยากได้ปลาติด shiny Sparkling ก็ใช้อันนี้ได้นะ ต่อมาจะเป็น Scrapper นะท่านผู้ชม ความสามารถของมันเนี่ยก็คือมีโอกาส 60%ที่เราจะไม่เสียเหยื่อที่เราใช้ไปนะ ก็ถ้าใครอยากตกปลาโหดแล้วใช้เหยื่อโหดก็เอานี้ไปได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะ รีรีทิ้งไปเลยดีกว่า อันต่อมาเนี่ยก็คือ Wormhole นะท่านผู้ชม ซึ่งความสามารถของมันเนี่ยเมื่อเราตกปลานะครับมีโอกาส 80%ที่มันจะเปิดประตูมิติไปเอาปลามาจากอีกที่หนึ่งนะ อันนี้ก็ไม่รู้ดียังไงนะท่านผู้ชม มันก็แค่แบบว่าตกปลาแล้วไปเอาปลามาจากอีกที่หนึ่งอ่ะ ซึ่งที่ที่มันไปเอาเนี่ยมันเป็นที่แบบสุ่มเลยนะ เดี๋ยวผมตกให้ดูนะ อย่างไอ้เจ้าบ่อเนี้ยมันไม่มีปลาระดับ mythic นะ แต่ว่าผมได้ปลาระดับ mythic มาเพราะว่ามันเปิด wormhole ไปตกอีกที่หนึ่งมันมีโอกาสตกได้ปลาทุกตัวเลยนะท่านผู้ชม แต่ว่าปลา secret เนี่ยจะไม่ได้นะ หรือปลาบอสอย่างพวกเมกาโลดอนพวกคาเคนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่ได้เช่นกันนะ ก็รีรีทิ้งไปเถอะท่านผู้ชม ต่อมา Resilience นะท่านผู้ชม ความสามารถเนี่ยก็คือจะเพิ่ม Resilience ถึง 35%เลยนะ อันนี้ก็เหมาะกับเขาเรียกอะไรอ่ะ เบ็ดที่มีค่า Resilience ต่ำ หรือว่าเบ็ดที่เน้นการตกแบบค่า Perfect นะ อย่างเช่นพวกเบ็ดดาบอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องเน้นค่า Perfect เพื่อจะให้ได้ราคาปลาที่สูงขึ้น ก็ใช้อันนี้ได้นะท่านผู้ชม ถ้าใครมีเบ็ดดาบ ต่อมาก็คือ Control นะท่านผู้ชม ความสามารถเลยเนี่ยก็จะเพิ่มค่า Control อีก 0.15 เลยนะ ซึ่งก็เหมาะกับเบ็ดที่มีค่า Control ต่ำๆ เช่น Try Hard Rod นะ หรือว่าจะเอามาตกเล่นโหดๆก็ได้นะท่านผู้ชม เพราะว่าค่า Control เนี่ยมันจะเพิ่มเขาเรียกอะไรอะหลอด Control ให้เราใหญ่ขึ้นนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมไปตกให้ดู นี่นะท่านผู้ชมหลอด Control มันก็จะใหญ่ขึ้นมากๆเลยนะ อันนี้แค่ 0.15 นะท่านผู้ชม ต่อมาก็คือ Divide นะท่านผู้ชม อันนี้ก็สมดุลเหมือนกันนะ ความสามารถเลยเนี่ยจะเพิ่มค่า luck เนี่ย 45% Resilience 20 แล้วก็ Loot Speed อีก 20 นะท่านผู้ชม อันนี้ก็เหมาะกับเบ็ดพวกเบ็ดกุญแจหรือเบ็ดเมกาโลดอนเหมือนเดิมเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรค่าสมดุลนะต่อมาก็คือ Hasty นะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นขวัญใจของเบ็ดหลาย ๆ คันเลยนะท่านผู้ชม เพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยตกปลาเร็วขึ้นอีก 55%เลยนะ อันนี้ก็จะเหมาะกับเบ็ด Heaven Rod หรือพวกเบ็ดเขาเรียกอะไรอ่ะ The Depth นะท่านผู้ชม หรืออีกหลาย ๆ เบ็ดที่ตกปลาช้าๆนะก็ใช้อันนี้ได้เลยนะ ต่อมาก็คือนัวนะท่านผู้ชมความสามารถเนี่ยปลาทุกตัวที่เราตกมาได้เนี่ยจะติดสถานะ Albion หรือว่าติดสถานะ Darkness นะ ซึ่ง Albion เนี่ยจะคูณราคาปลา 1.1 เท่านะ ส่วน Darkness เนี่ยจะคูณ 1.3 แล้วอีกอย่างนะมันจะเพิ่มขนาดปลาขึ้นอีก 10%นะ ก็เอาไปใช้ฟาร์มเงินช่วงต้นเกมได้อยู่นะท่านผู้ชม ส่วนเบ็ดที่ใส่ก็ใส่อะไรไปก็ได้นะ แค่จะฟาร์มเงินก็พอ อันต่อมาก็คือ Blizzard นะท่านผู้ชม ซึ่งความสามารถของมันเนี่ย ก็จะไปคล้ายๆกับเจ้าตัว Storming เลยนะ ก็คือในวันที่มีลมแรงจะเพิ่มโชคอีก 65%เพิ่มความเร็วในการตกอีก 10%ก็ Progress Speed อีก 20%เลยนะ แต่ว่ามันก็ต้องเป็นวันที่มีสภาพอากาศลมแรงเท่านั้นน่ะ ถ้าเป็นวันที่มีสภาพอากาศอื่นอย่างเงี้ย มันก็จะกลายเป็นเบ็ดธรรมดาที่ไม่ติด enchant อะไรเลยนะ ก็แนะนำให้รีรีทิ้งไปดีกว่า ต่อมานะท่านผู้ชม Blood Reckoning นะ อันนี้ผมขอเรียกว่าสำหรับผู้เล่นสาย hardcore เลย เพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยก็คือจะแลกเลือดเรากับเขาเรียกอะไรอะ mutation ที่มันติดอยู่นะ ซึ่งไอ้เจ้า mutation ตัวนั้นนะครับ มันจะเพิ่มราคาปลาถึงคูณ 8 เท่าเลยนะ อันนี้ก็เหมาะกับเบ็ดที่ได้ปลาตัวใหญ่ๆนะท่านผู้ชม อย่างเช่นเจ้า King Rod อะไรอย่างงี้ก็ติด mutation เจ้าตัวนี้ไปได้เลย แต่ว่าเบ็ดอื่นก็ติดได้เหมือนกันนะท่านผู้ชม แต่ถ้าไปติดให้กับเบ็ดที่ตกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเราต้องระวังเลือดตัวเองหมดตัวด้วยนะ แล้วก็มีอีก2 enchant นะท่านผู้ชมที่ผมสุ่มไปเป็น100อันก็ยังไม่ออกนะ นั่นก็คือเจ้า Scavenger นะที่ติดกับเบ็ดที่เอาไว้ฟาร์มหิน enchant ของผมเลย ก็คือความสามารถของมันเนี่ยจะเพิ่มโอกาสคูณ 3 ในการตก enchant relic กับ Treasure Map นะ Treasure Map ก็คือแผนที่ขุมทรัพย์แหละท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่มโอกาสอีก 1.75 ที่จะตก Extra Enchant Relic ขึ้นมาด้วยนะ ก็เป็นเขาเรียกอะไรอะ enchant ที่เอาไว้ฟาร์มหิน relic อะไรอย่างงี้นะ แล้วอีกอันนึงเนี่ยก็คือ Steady นะท่านผู้ชม ซึ่งความสามารถของมันเลยก็คือจะเพิ่ม Progress Speed อีก 20%เลยนะก็เจ้าตัว Enchant Steady ก็เหมาะกับเบ็ดที่อยากตกปลาเร็วๆเลยนะ แต่ว่าหิน Enchant ขั้น 2 มันมีดีกว่านี้ไง แต่ว่าเอาไว้คลิปหน้ากันแล้วกันหิน enchant ขั้น 2 ส่วนวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่า ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แต่ผมจะขอขอบคุณยิ่งๆขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ